เขากำลังเริ่มออกห่วงแล้วพี่น้องบางเจ้าก็เริ่มเหลืองเริ่มกลมเนาะบางคนก็จนเกี่ยวแล้ว ผู้ใดที่เฮ็ดนาหว่านใส่ข้าวดอ ก็แม่นเริ่มเกี่ยวข้าวไปนำแล้วก็มี แต่ส่วนเฮามื้อนี้ก็คือสิเข้าป่าหาเห็ดอีกซะก่อน เพราะว่าข้าวซ้อนทันได้ออกทันได้เกี่ยว แง่นบ่ได้เลาะป่ามาสองสามมื้อเด้นี่พี่น้องบ่ได้เลาะแบบว่าหาเห็ดปวกค่ะเนาะ มื้อก่อนน่ะไปขุดมันอยู่ สบายดีสบายดีตอนสวยเด้อทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสวรรค์ลั่นทุ่งเด้อย่างผ่านไปแล้วสองป่า พี่ละ เที่ยงนะจักสิว่าอยู่ไสวะนาชุมเฮาน่ะอยู่พู แล้วเลาะป่าทางผีมา อ้อมหอบจักรวาลหนึ่งมาทางหน้าวานลุงเลิน มากันสองคนเด้อมื้อนี้มาสองปลาหลาน มากับป้าแพง เมื่อวานนี้ยังเห็นเขาเจ้าได้อยู่ได้เห็ดปวก แต่เฮาหาบ่ได้ไปหา มื้อนี้ก็เลยว่าชวนกันมาเลาะเบิ่ง มาสองคนเถอะว่าหมาน ตอนนี้ป้าละหมานแล้วสามดอก
สบายดีพี่น้อง
<laughs> ไป
ประมาณสามดอก
หมานสามดอกพี่น้องอันมามื้อนี้เห็นแต่ว่าเขาเจ้าเก็บแตกแตนโอ้ยบัดตัวบ่ได้มามื้อหนึ่งเลย เขาเก็บโลดคันมาคู่มือมันก็บ่ออกซะ
เข่าเขาไม่เกี่ยวหมดแล้วทำ
ป้าเขาหน้าหวานป้าเริ่มออกได้นี่
มันต้องว่าเริ่มออกมันเริ่มเรื่องแล้ว
อ่า มันกลมมันเหลืองเลยเด้พี่น้องเขาหน้าหวานเราเด้นี่
ตัวที่ก็มีตัวนี้ก็มี
ให้ที่งามก็งามได้ให้ทั้งต้นเปื่อยนะงามอยู่พู แนมไป นี่ งามเลยซ้ำนะเขาหน้าหวาน ถ้าเบิ่งผลผลิตผลแล้วเนาะ
แม่
ตอนเก็บเกี่ยวว่าสิได้ซ้ำใด
มันจะได้คนเก่ายังไม่ได้เก่า
ปีที่แล้วนี่บ้านดำบ่
สาม สามสิบสี่ปีแล้วปีแล้ว
ได้สามสิบสี่สอบ
ปีนี้ยังไม่หู
ปีนี้ได้อยู่บ่จักแหล้ว รุ่นจ้า รุ่นมือนี่แหล้วพี่น้องว่าชุมเฮาสิพากันหมานเฮ็ดบ่สองคนเฮา เอากระตาน้อยๆหนึ่งมาค่ะ
มันก็ตามเสีย
ฮอดป่าแล้วพี่น้องป่านี่สิเป็นป่าสุดท้ายเบิดป่านี่กับเมื่อ มานบ่มานก็คืออยู่ในป่านี่และแยกกันแล้วบัดนี้คนละฝั่งกับป่า ป่าเราขึ้นผีซ้อนเสียงไปทางล่าง ทางนี้ เห็ดแดงพี่น้องโอ้ย เขาเจ้าบอกว่าเห็ดสมปีกำลังออกเลยสิได้ไปเลาะเบิ่ง ว้ายสมงามแถวนี้พี่น้อง เห็ดปล่อยลอยอยู่ เห็ดไข่ เห็ดเราเองจ้า ดูมึงไม่หอมบักคักเลยได้นี่ เลือหูเลือตาก็สิได้บานไว้ให้ เห็ดไข่มันหมักออกตามตะพังห้องมีอย่างแบบนี้ เนาะ เป็นคันพายคันพายขาดเก่า โอ้ดอกหน่อยมัน ดอกน้อยดอกน้อย นี่ทุกคน เลาะโง่เมื่อ โง่คืน ตั้งใจมาส่องเห็ดไข่ โอ้ยเห็นแต่เห็ดแดงนี่แหละ แมันเถาแล้วบ่เนี่ย ดอกสองดอก โอ้ยพี่น้องอันนี้บอลเขาเจ้าเก็บแต่ เหลือให้เบิ่งนี่ นี่โอ้ยมาเด้อคนเอ้ย เก็บล้ำเขาสิบ่เหลือจักยอมในบ่เฮ้ย เลาะมาทางเฮา
ก็เหยียบนี่
โอ้ยวาสนา เห็ดจ้าเห็ด แนมหาจนบ่อยากเห็น จุ่มบ่
บ่เห็นจุ่มดอกมั้ง
นี่นี่เออนั่นแหละจุ่มจิ้มจิ้มปะ เฮ็ดมันอืดพี่น้องเบิ่งซะเด้อนี่เพื่อสิผอยสิบ่ อ้า โอ้เอาจะสุดเขียวออกนี่นะ โอ้ยมาห้องหาอะไร ป้าหัวเขาเจ้าเก็บเป็นอึดเติดมือก่อนนะข่อยก็มาหลอกกับปลารวยนะป้ามันหักท่านได้ออก
บ่
เขาขึ้นมาแถวนี้นะ อันนี้เขาเก็บวานนี่ ไปเลาะเล็ม หาก่อนเด้อจ้า <laughs> นี่นี่ป้าในก้นกระต่ายจะนี่ป้า
นี่ดอกนึง
เออดีดี เดี๋ยวเก็บเดี๋ยวสิจิ้มให้ เอา คุณดีนะโอ้ยคือสีงามเมื่อวานนี่นะเนาะ
อืม
แสดงเมื่อวานยังหน่อยเติบได้ซ้ำมันยังจุ่มอยู่ ก็จะเก็บฟ้าว นี่คือเห็ดบานคำนี่แหละนี่นี่ โอ้ ยังเหลืออยู่สามสี่ดอกเลยทุกคน นี่ อืม งามเด้ยังจุ่มอ้อๆอยู่เลย
หมูลอย
โอ้ยยุงกะกัดหน้ากัดตา ฮะ เห็ดสิแก้วเอ้ย ยังมีจุ่มอยู่ นี่ ดอกบักใหญ่นึงพี่น้องตัวนั้นเห็นปะ สิพากันรอบเมื่อแหละป้าเห็นเห็ดไข่พี่น้อง ไปไปไป บ่เคยมาเก็บเลยเห็ดไข่แดง
เมื่อนั้นเขาก็มาเก็บกับเมื่อกี้
โอ้โอ้โอ้ป้าสมเจ้าคืองามป้าคือสามางามแท้เด้ โอ้ย
อือหือจุ่ม
ป้าพี่น้องเบิ่ง ความงาม บานเห็ดไผ่แว่อยู่ทั้งเขียวทั้งอันนั้นอื้อหนาเขียวค่ะอีหลี แตกซะเนาะ อืม
เย็นมาแล้วนะ
ดมดูสิ งามเฮง เห็ดดอกหนึ่งถ่ายโดนๆสิวะ ระวังแตก
นั่นดอกจุ่มมันทั้งลม
ดอกจุ่มสังลุมพุ่นว้ายอันนี้ให้กงามพี่น้องเบิ่ง เห็ดโพโบอยู่จุ่มกระจุ่มกำงามนะ ถ้าเป็นผู้เบาคือซีโร่นะนี่ เห็ด เด้หน้าเขียวๆ ค่ะอีเลียโอ้จะเป็นออกหน่อยดอก อาจจะ เก็บประกอบเหลือมพอ พากันเลาะสุดหวยสุดห้องพี่น้องบ่มี คิดตะกี้นะอยากได้ดอกดินเมื่อเฮ็ดอัน เมื่อเฮ็ดเข่าสังขยาจากมันแสบบ่ เห็นดอกดินในดอนกลางนะพี่น้องหลายหลายเออพังนะบ่ได้พากันเลาะเลยจะว่าบาดพืชบ่จักเฮ็ด มาหาย่างเมื่อย เมื่อยแล้วก็จมแล้วบาดนี่ ทางเที่ยวเก่าพี่น้องเนี่ย ย่างจนสิเมื่อกำลังเห็นเห็ดดินพี่น้อง ป้าพี่น้องเบิ่งเขาให้ลุงเลิน จะเป็นว่างามผู้ ปุ้ย โอ้ยตาหน่อยๆนี่ก็บ่เคยสิเต็มจักเทื่อ บ่ได้หวังหลวงหวังหลายก็ได้ มาแล้วพี่น้องสิพากันเมื่อแล้ว ถ้าตังจนขาดปลายังบ่ลงลีอยู่ เพื่อปลาลงนี่ได้เฮ็ดไม้เบิ่งที่หลังตูบนะซุมเจ้าไว้ไปเบิดเลย โอ้ย มันลมเฮ้ยเนาะ มันลมมันแดดแล้วมันพลอยเลยมันบ่ได้ดีบ่ได้เบิ่ง เพื่อฝนตกแห้งๆปลาลงดีนะโอ้ยได้มามุ่งใหม่เลยนี่ เฮ็ดไว้เพิ่นว่า น้ำบ่มาปลาบ่ลง ลงรอบเดียวแล้วหยุดเลย พยายามต้องให้ได้กับปลา คือจังน้ำติอยู่มันหนักมันเอาขึ้น มีปลาขอน้อยแค่ไหนอยู่ปะจ๊ะ น้ำแห้งจ้านี่ นี่มีปูมีปลาดอก ผู้ตูบกระเตเสะอยู่ น้ำในห้องก็ยังเริ่มแห้งไปเลยพี่น้องเบิ่ง ฝนตกทางอื่นแต่ว่าแถวบ้านซ่อนมันบ่ได้ตกคือเนาะ เมื่อเมื่อเมื่อ เห็ดตาบบ่มีบ่เนี่ย อีมาเบิ่งเห็ดตาบอยู่ข้างก่อนหน่อย อุ้ยพี่น้องมันกำลังสิเน่าอ่ะ อันหนึ่งน่ะเน่าเลย ดีพี่น้องแล้วก็สิเป็นน้องทั้งนี้เนาะ ก่อนน้ำใหม่มื้อนี้บ่ได้หาเด้อจ้าสิซุ่มกันดูโผดปวดขาปวดแข้ง ป้อสิพามาเบิ่งเข่าซุก ซุกก่อนนะสวรรค์อีก หน้าข่อยท่านได้ออกซ้ำพี่น้องโอ้ยหอดยามเกี่ยวเข่าแล้วบ่ฮะนี่ ว้าโถ ซุกแล้ว แต่มันท่านได้อิ่มคักอันนี้หน้าหวานได้นี่นะ งามได้ข่อยว่า หน้าหวานได้ซ้ำนี่ว่าแม่นหน้าดำเอาโลด เข่าสุกแล้วเด้อเนาะเปลี่ยนจากธงนาสีเขียวก็สีกลายเป็นสีเหลืองทองแบบนี้แหละทุกคน นี่ ตัวเขียวก็ยังเขียวอยู่ ผู้บัดบัดมาทางหน้าธงเฮาหะนะ มันเป็นหน้าติดกันเด้ นี่ เขาสุภาพยังบ่ได้ออกกี่พากันใส่เขาอันเดียวกันเบิดธง เบิดสามสี่เอ้ยน้อง ในตะกร้าเฮาน่ะกำลังออก อืม หมดฤดูกาลเกี่ยวเขาแล้วเด้ นี่เด้อพี่น้องเห็ดก็ได้โอ้ยจะเป็นศาสตร์มันอึดมันอยาก อันนี้เห็ดไข่โอ้เบิ่งดีนะ
หวานแล้วเนาะ
เอาว่าให้ป้าได้ของป้า เอาเห็ดปวกก็ได้ซ้ำเด้อ สิบ่ถืออันนั้นบ่ปเอามาอ้อกินกับพัวแล้ว เด้เด้พอออยู่เด้อน่ะ แต่ก็บ่ ไปพี่น้องบ่ได้สมเมื่อยดอกแต่ว่าอยากเลาะให้เราได้สามันคิดนำบ่แล้วมื้อนี้คือสิแล้วอยู่บัดนี้นะเมื่อวานนี้เห็นเขาเจ้าได้ ไปมื้อนี้บ่พอเองจักหมู่แล้วค่ะนะพอเองสิคิดอยู่เนาะ คลิปนี้ก็เมื่อก่อนเด้อจ้าพอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี